สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ
เอาเข้าไว้
ไม่สวยนะคะ แต่ไม่ว่างค่ะ
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ
ยายอบ
ข้าวแลงแต่เว้น
ยายอบหิวแฮง ยายอบหิวแฮงกินก่อนเลยค่ะกินเลย
ยาโอบหิวข้าว
เฮาก็มาฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ยไปปากซองมาโอ้ยปลาแล้วกลับมาแวะอัมมาลาอีกค่ะ นางฝากซื้อของแต่ก็บ่ได้ครบให้นางดอกค่ะ เฮาก็มาฮอดค่ะพี่น้องค่ะ
น้องบอยยังขายเครื่อง
น้องบอยก็ขายเครื่องอยู่ อ้ายเหนื่อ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 ย เด็กๆแล้วยังจ้า
อาน้องฟ้าคือบ่สบายดีพี่น้องนะลูกเธอไม่สบายดีแม่
ฮะ
มา
เฮ้ยเนี่ยฮะ
<laughs> แล้วยังมาบ่เห็น บ่เห็นเออยังมา
มาใกล้ๆ
สบายดี
ดีๆ แนมเบิงแนมเบิงพี่น้อง
ป้าลุง
นางเขาก็อาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย นางก็พนันกินข้าวอยู่ค่ะ
กินข้าวน้ำฟ้าเด้อเถอะ
เอาว่าวน้ำไหม
ลุงกินข้าวเถอะ
ป้าลุงกินข้าวเด้อ
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้มีข่าวดีจะบอกเด็กๆจ้า มีอ้ายใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้อันน้องบิ๊กน้องบอย น้องฟ้ากินขนมเพิ่นว่าไอ้กองเพิ่นฝากมาให้จ้าคนละ200ว่าจ้า
ขอบคุณ
ให้น้องฟ้าน้อง บิ๊กน้องบอย
อ้ายหยัง
ไอ้ก้องจ้าไอ้ก้องขอบคุณหลายๆด้วยก้องเด้อที่ไอ้
สอง
เมตตา ให้ค่าขนมน้องๆจ้า แล้วก็เพื่อนสาวค่ะเจ๊ดุยค่ะให้มาอีกค่ะให้ค่าขนมน้อง น้องบิ๊กน้องบอยเนาะน้องฟ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
คนแม่ค่ะ
เอาบ่
ว่าเลย
ขอบคุณ หลายๆเด้อ
น้องผ้าบาง
น้องฟ้าบางเบิดเลยค่ะ
จะขอบคุณลำล่อลำล่ออยู่ทั้งน้องวิกซี่นะ
ก่อนจะให้มีอะไรให้เล่นก่อนไม่ให้เฉยๆนะคะ
ขอบคุณหนึ่ง
ขอบคุณหลายๆเออคือฝากเงินมาถึงขนม
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณเด้อ
ให้เป็นว่าอันเอามาให้ ฉันจะให้ทายนะคะผู้ใดทายได้หลายก็ได้ผู้ใดทายถูกหลายก็ได้หลายนะคะ
ต่อไปนะสิเฮ็ดคลิปดีๆให้อ้ายให้ป้าให้ลุงเบิ้งว่าไหม สิพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุด
หมายเลขข้างหน้ามันตัวเดียวนะ แต่ละใบนะผู้ใดทายถูกผู้นั้นเอาไป
เออดู
หนึ่งใบแรก
เอา ฮะ
เอาเลขหยัง
เลขหยัง
หยุดเบิ่งเบิ่ง
บ่แล้ว
เลข
ฟ้าเลขหยัง
ยัง
ใจคุยเด้อ
2 6
เลขหกฟ้าเลข
เลขหกเอา
เด้อเด้อ
หก
7
เจ็ดน้องบอย
เลข3
เลขสาม 673เดี๋ยวเปิดก่อน
หวยบ่แม่เลขที่ออกบ่
นะเอาเลยเอา
673
ของเขาถึกยัง
บ่ถึกค่ะ
บ่ถึกเบิด
บ่ถึกเบิดทุกคนค่ะ
บอยแม่น้องบอยท้ายเอาน้ำบ่
อันบ่ถึกให้แม่ใหญ่ค่ะ
ว้าย
บ่ถึกให้แม่ใหญ่นะคะแม่ใหญ่อ้าว
ขอบใจ
ผู้ใดทายบ่ถึก ใบที่สอง
เลขสอง
เลขหยัง
เลขแปด
82 ใบสอง 82 อ่ะ
เจ็ดหัว
เดี๋ยวหยุดจึง
หยุดจึง
เร็ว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  872โอ้ย 872
827
82อันนี้เด้
เลขหกห้า
ต้องเลข
เลขยุง
ลูกว่าบ่
โอ้ย
เลขห้า
โอ้
เจ๊ดึง
ว่าถึกเลขแปดเสื้อเขารถมันออกนะมันหายานยานอีผา
ป้ากระตาบรีถือดูก็ว่า
เลขหยังสุเบิ่งก่อน
เฮ้ยนะ
ให้เอาเลขห้าวะ
ห้านี่
น้องบอยได้คนแรกเลยค่ะ
ขอบคุณเลย
ไอ้นี่ปวดอะไร
ไอ้บิ๊กก็ยังไม่ได้ค่ะ ไปดิเร็วๆไปยังเลขยัง
เลขที่แปด
อ๋อเลขอันนี้มันนี่
เออ
อ๋อ
เลขเจ็ด
มันมีอันแต่หนึ่งฮอตนอตฮอตเก้าบอก
เออ
เลขเจ็ด
เร็วๆป้า
เจ็ด
บอยไอ้คนละตัว
ไม่ไงน้ำเจ้าเลขอย่างเขาดูนะตัวเจาะเจ็ดบอกยังไง
เจ็ด
เจ็ดบอย
อ๋อเลขสามเจ้า
สามป้า
สาม
สี่สามอีกแล้วค่ะสามอีกแล้วค่ะว้ายบิ๊กซี่บิ๊กซี่ได้ปะเนาะ
หลายๆเลย
เติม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 ไปที่เร็วเร็ว
เลขห้า
ห้าป้า
หก
หก
เก้า
โอเคห้า
เบกกี้เธอ
บิ๊กซี่ได้แล้วค่ะอ้าว
ขอบคุณหลายเออ
ต่อไป
หกเจ็ด
เร็วๆห้ามซ่า
สี่
เออ
ห้างขึ้นอยู่
สามค่ะผมมีไพ่ถึกนะคะไม่ง่ายค่ะ
มีแล้วมีแล้ว
ผมมีไพ่ถึกไม่ง่ายนะคะ
มาตั้งใจไม่มีแล้ว
เอ้ากระยาแล้วตัวท้ายมาถึกเนาะ
เอาท้ายมันถึก
ท้ายมาถึกตีขันอยากได้อ่ะใบที่นี่อ่ะเร็วๆใบเลขนี้เลขหยัง
เลขหก
เลขหก
เลขห้า
เลขแปด
658
เลขสามหมดเลย
อืม
8
เย้ เป๊
8
เฮา
เฮาเฮาเฮา
น้องฟ้าทายมันถึกตัวใครอยากได้นี่นั่นนี่สิเบิร์ดอะไร
หก
เอาเร็วๆไปยัง
บอยเลือก
บอยเลือกเร็วๆ
เลข 7
บิ๊กเลขยัง
ห้า
ป้า
ห้า
เอาหาน้ำกันบ่ได้ คนละตัวนึง
หก
6เออป้า6
ห้ายังก็ 5 7เลยเนาะ
เลข6ค่ะ น้องป้าได้แล้วค่ะเห็นอะไรมาดิอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะว้าย
ตื่น
ตื่นงัวเอา
จุนจ้า
คุณจ้า
แน่แน่
เอาใบนี้
เลข 8นะ
8
บัว
บอย
เลข 4
ป้า
4 5
5
4 5 8
เลข 2ค่ะบ่มีภายนะคะ
แม่น้องบอยได้
ของแม่ใหญ่นะคะบ่มีของผู้ใด
ของมีไงมีแล้ว
ว้ายขยะแล้วแม่ใหญ่เราน่าเชื่อด้วยมีแล้วก็ได้ตัวท้ายบ่ได้
ตอบเลข 7
ใบสุดท้าย
เลข 7 เลข 7
7 6เลขหยัง
เลข 5
เอาหาอีกแล้วเอา
ยกใหม่หรือบอก
อะไรอะไรอันเด
ได้พ้นจังไห้พ้นเจ้า
เลข 3
เลข 5ค่ะ เลข 5ค่ะ น้องฟ้าค่ะ โอ้ยเห็นอะไรปะเนี่ย
จูนทอง
คุณค่ะ
ลายลายชื่อกัน
อุ้ยเลย
บิ๊กได้จักใบ
ใบหนึง
บอย
3
น้องป้าได้ 2ว้ายติดรูปมันเป็นน้องบิ๊ก
2 3
ติดรูปมันเป็นน้องบิ๊กเด้อค่ะพี่น้องเอ๋ยน้องบิ๊กได้ใบเดียวน้องชายเนาะ
จ้าบ่ถือดวงบ่
ได้มาถือบ่ได้แล้ว
เท่าไหร่ทอง
ไม่ง่ายก็กินข้าวมากุบกับเขาอยู่เอาไปกินข้าวป่ะนี่มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ขัวหมูค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะเอามาคือสิมืดๆบ่มาค่ะพี่น้องมาค่ะมากินข้าวน้ำกันเด้อบัดนี้ค่ะ
เอา
กินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ
ขัวหมูแต่มักสะเวอร์พี่น้องเอ้ย
หมูจะมังแมว
มักแมว
แม่
แมวบ่
เวอร์แม่
เขาเอิ้นว่าแม่
แม่ปลูกก็เลยหมักแม่
มันมักอยู่น้ำปูน้ำผาเลยมักดอย
อ๋อ
ทางเฮาก็อยู่ภาคใต้พุ่นเด้มันเกิดนะปลูกนะมันออกดีนะเห็นบ่มังหันนะลูกไผ่ร้อยเจ้าผากยอดมันมาให้กินน่ะเด้เออนี่แล้วยอดมันนี่แล้ว เอากินกินกิน กินให้อิ่ม
นางกุ้ยให้ บ่กินเพิ่นเอาให้กินเด้อ
ขัวหมูพี่น้องมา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  นี่มาบิ๊ก
แต่ว่าเขาได้กินกุ้งกินปลาหมึกบ่จักมัน บ่ได้
เขา
กูว่าบ่ได้เอากุ้งเอาปลาหมึกไปเผาอีกบ่
อ่ะ อันนี้เขากิน มาสิถือไว้ สิถือไว้ให้นะ มันสิถือมันสิเกลื่อน แม่สิถือไว้ ทงเด้จ้ะ ทงเด้
ฮะ
ใส่ทงไว้
นี่นี่นี่
เออ
ใส่ถุงไว้ไว้ล่ะ
เออโดย
โดยโดย
มากินมากินเลย
หิมาหิมาหิมา กินบ่ปากบ่เว้าน้ำพี่น้องละบาดนี้
มาแล้วครับน้องเอ้ย
เมาเลยได้บาดนี้หิว
เอาหิวหิว
หิวหิวหิวก็กิน ให้มันอิ่ม
เนี่ยกินเบิด
โอ้ยอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยยายกบน่ะกินก้อนหมูยังบ่แล้วอยู่ค่ะยังบ่อิ่มอยู่นะหิวแฮง
อิ่มแล้วคงเอา
อิ่มแล้วบ่
อยากกินแห้ง
นางอยากกินข้าวแห้งค่ะ เอามานั่งโจโร่อยู่ปะนี่ได้จักใบน้ำข้าวน่ะ
ได้ใบหนึ่ง
นี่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 
น้องป้าได้จักใบ จักใบ
เจ๊เจ๊ยกดูเจ๊
นับพี่น้องเอ้ยยังนับอยู่
ทอง
เออได้สองใบ น้องป้าได้สองใบน้องป้าว่า
ไอ้บิ๊กเด้
วิ่งได้ใบเดียว
ไอ้บอยทอง
ไอ้บอยสามป่วย
โอ้ยมานี่ก็ได้
ยามันลูก
ตูบมึงมาหย่นนะตูบ
สามสามสาม
อ่ะขอบคุณกันอ้ายอ้ายนะแม่
ขอบคุณแม่บอก
โอ้
ใจทง
อ้ายให้ค่าขนมพระจินางเจออยู่ขอบคุณ
ลืมเลย
ไอ้กล้อง
เออ
ขอบคุณไอ้กล้องหลายๆเด้อ ที่ฝากเงินมาให้น้องบิ๊กกับน้องบอยซื้อขนมกิน
โอ้ น้องบิ๊ก
นอนรับให้ได้เงินหมื่นเด้อนอน
ขอบคุณ
ตื่นได้เงินแสนว่าดิ
ก็บ่เป็น
เอาน้ำเย็น
ขอบคุณหลายๆที่หาเงินมาให้กินขนม
แก้วมันนี่โชค
น้ำเย็นนี่ไง
โลกให้อย่างละ
ขอบคุณไอ้กล้องเด้อสวัสดี
ขอบคุณไอ้กล้องเด้อ
แม่ยัง
แม่หนุ่ยน้ำ
แม่นุยนะ
ขอบคุณแม่หนุ่ยน้ำเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องบิ๊กกับน้องบอยซื้อขนม
ขนมกับ ให้ค่าขนมกับพอแล้ว
จักจริง
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าขอบคุณมากๆนะคะ ที่เมตตาร้านอันเจ๊ค่ะ ให้ค่าขนมหลานหลานเจ๊สามคนค่ะพี่น้องขอบใจหลายๆด้วยเจ๊กับบ่มีหยังที่ตอบแทนก็มีจาก
พ่อที่เต้นงามๆบ่ดิ
เออ
มาดู
ฉันยาสิเด่นงามๆให้เบิ่ง
จิได้บึ๊บบึ๊บหรือบ่ เอาเด้งบ่รู้ เด้งบ่รู้ อ้าว ว่าสัญญาพระบ่ได้
เด้งดึงดึงเพิ่นบ่สิบ่ได้
บ่ได้ทอดน้องผ้าฉะนั้นน่ะ นั่น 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 เว้นยาก
นึกบ่ได้
คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เลยจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านำเนี่ยเด้อค่ะ
สบาย
กดไลค์
สวัสดี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าหน่อยเด้อ
สบายดี
สบายดีจ้า ไปแล้วเด้อจ้า
บาย